สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเก็บผักกูดเกาหลีนะครับ ปีนี้เพิ่งกำลังจะเริ่มออกนะครับ นี่ครับผมจะ เก็บให้ดูเนี่ยผักหนามก็ผักกูดเกาหลีนะครับ แบบนี้ นะครับกำลังขึ้นมาเลย เป็นแบบนี้นะครับผักกูดเกาหลี นะครับ เขาจะมีสามง่ามนะครับผักกูดเกาหลีสังเกตดีๆจะมีสามง่ามนะครับ ทุกกิ่ง ทุกยอดจะมีสามง่ามถ้าเป็นเฟิร์นมันจะยอดแดงๆนะครับไม่ใช่ยอดเขียวๆแบบนี้ เฟิร์นของเขาจะยอดแดง อยู่แถวนี้ไม่มีเฟิร์นผมจะเฟิร์นมาให้ดู เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอีกสักพักผมจะเปรียบเทียบเฟิร์นกับ ไอ้ผักกูดเกาหลีให้ดูนะครับเนี่ย ถ้าเขางามๆเขาใหญ่แล้วมันจะเป็นสามง่ามแบบนี้ครับ ฤดู ผักกูดกำลังงอกนะครับช่วงนี้กำลัง เก็บเลย ต้องใช้ เคียวดึงนะครับ นะครับจะเป็นอย่างนี้ นะครับเก็บมาได้แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปลวกไปผัดกินก็ได้ครับไปลวกกินกับน้ำพริก นะครับ ถ้าเราเด็ดเอามันจะแตกโคนมันจะแตกแล้วเราก็ไปตัดทิ้งคือเก่าครับเนี่ย เป็นลักษณะนี้ครับผักกูดเกาหลี นี่อีกยอดหนึ่งครับ นี่ก็กำลังงอก ใหม่ๆอันที่จริงรอให้เขายาวๆขนาดนี้พอดีครับขนาดนี้ก็จะสั้นไปแต่ว่า วันนี้ผมได้น้อยผมก็เลยเอาครับ ผมก็เลยเอา เย็นๆเลิกงานแล้วไม่มีอะไรก็มาหาผักไปกิน เนี่ยครับ ลักษณะผักกูดเกาหลีนะครับ นี่อีกยอดหนึ่งนี่ครับเห็นไหม สังเกต บางทีก็หาไม่เห็นนะครับอยู่ใกล้ๆบางทีก็หาไม่เห็น มันกลมกลืนไปกับหญ้าหมดเลย เราต้องนั่งสังเกตดูดีๆ บางทีป่าหญ้ามันรกแบบนี้ครับมันก็มองไม่เห็นนะครับมันก็ กลมกลืนกับต้นหญ้า เนี่ยครับต้นแก่ของเขาจะเป็นแบบนี้ครับสามง่ามเขาแตกขึ้นมาเขาจะเป็นสามง่าม ลักษณะใบของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆกับใบเฟิร์นมากเลยบางคนจะหลง ตอนแรกๆผมไม่รู้ผมก็คิดว่าใบเฟิร์นผมก็คิดว่า มันเป็นเฟิร์น ก็เห็นคนเกาหลีเขามาเก็บกิน ก็สังเกตดูตามเขามาดูว่าเขาเก็บอะไร นะครับ แต่เขาจะงอกแบบนี้ ต้นเก่า หน่อเก่า เอ้ย ต้นเก่าเขาอยู่เนี่ยครับ เนี่ย ต้นเก่าเขาจะอยู่ตรงนี้ หน่อเขาก็งอกขึ้นมา นี่อีกหน่อหนึ่งครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่อีกหน่อ นี่อีกหน่อ นี่ครับ ผักกูด ลักษณะผักกูดเกาหลีกำลังงอกเลย ภาษาเกาหลีไม่รู้เขาเรียกว่าผักอะไรนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้จักชื่อ ผมลืมชื่อ ไม่ใช่ไม่รู้จักชื่อ ผมลืมชื่อ นี่ครับ วันนี้ผมได้ ดูนะ วันนี้เก็บได้ วันนี้ยอดโตมากเลย ยอดอวบมากเลย นี่ก็ไปฝานๆ ฝานๆ ฝานๆ เป็นชิ้นๆ ชิ้นๆ นะครับ เป็นท่อนๆ เป็นท่อนๆ แล้วก็ไปผัดน้ำมัน หรือไปลวก ไปลวกก็ได้ <laughs> ไปไหนมา ไปเที่ยวตลอดครับ ไม่ได้ออกมานี่ก็ร้องตาม นี่ครับ ผักกูดเกาหลี โอ้ นะครับ เป็นลักษณะนี้ กวนครับ กวน งั้นผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ วิธีหาผักกูดเกาหลี แบบ ช่วงนี้กำลังเริ่มออก เนี่ยครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นดอกของอะไร ไม่รู้ว่ามันเป็นดอกของผักกูด หรือว่ามันเป็นดอกของอะไรนะครับ ผมก็สังเกตมาหลายครั้งแล้ว รู้สึกว่ามันจะกินได้นะพวกเนี้ยครับ น่าจะเป็นดอกของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมไม่แน่ใจ น่าจะกินได้อะครับ ไม่งั้นก็ดอกผักกูด น่าจะเป็นดอกผักกูดนี่แหละครับ งั้นแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้า ผมจะพามาเก็บอีก อีกอาทิตย์หนึ่งน่าจะเยอะกว่านี้ครับ เนี่ยครับ บริเวณเก็บผักกูด ต้นดอกไม้ เดี๋ยวพาต้นดอกไม้สักนิดหนึ่งก่อนเลิกไป นี่ก็เหี่ยวมาแล้วครับ ไม่รู้ชื่อต้นดอกอะไร แต่ว่างามดีครับ ดูนะครับ ดอกเต็มต้นเลย เนี่ยครับ ดอกเต็มต้นเลย ไม่รู้ดอกต้นอะไร งามดี ต้นดอกไม้นะครับ ต้นดอกไม้ ตอนเขาบานใหม่ๆ ช่วงเขาบานใหม่ๆ อ่ะ งามครับ นะครับ งามเลย งั้นแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากช่องของผมไว้อีกหนึ่งช่องนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ